สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวบรรณ์ บ้านท่งเด้อพี่น้องเด้อ คลิปมื้อนี้มาพี่พาน้องมาย่างตลาดช่องจอมเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งตลาดช่องจอมเนาะ เป็นของอาหารป่าพี่น้อง เป็นเห็ดพี่น้อง นี่เห็ดอะไรเนี่ย เห็ดปวกใช่ไหม
จ้า เห็ดปวกค่ะ
โลเท่าไหร่ล่ะนี่
กิโล 200 ค่ะ
200 ฮะ จ้า โอ้ เห็ดปวกมันใหญ่แต่พี่น้อง ป๊าด ดอกเห็ดปวกไหม ดอกใหญ่ครับพี่น้อง เห็ดปวก ถุงเท่าไหร่นี่
ถุง 200 ค่ะ
ถุง 200 พี่น้อง เห็ดปวก นี่เป็นอะไรนี่
อันนี้อีหลอกจ้ะ
อีหลอก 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 คนที่ว่าเข้มๆ นะ อีหลอกค่ะ คนว่า ผักหวานพี่น้อง เห็ดปวก ผักอีหลอก เป็นมันพี่น้อง นี่เป็นเห็ดเปาะพี่น้อง เสียงเอียงตุ้มต่ำต่ำข้างหลัง โอ้ เพิ่นมาขายหยังน้อ ครับ เป็นเห็ดปวกเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดปวก หอยพี่น้อง หอย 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 ปลา โอ้ ปลาย่าง ปลาย่างพี่น้อง เป็นตลาดปลา ตลาดช่องจอมเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็เป็นเห็ด ไอเห็ดปวกพี่น้อง ปวกใหญ่ เห็ดโคน เห็ดโคนพี่น้อง เห็ดเผาะเนาะพี่น้องเนาะ ยามนี้เนาะ เห็ดเผาะออกพี่น้อง ปลาแห้งเป็นมัน แม่ค้าก็หาไวๆ แล้วพี่น้อง บ่ค่อยมีลูกค้าปานใด เป็นเนาะ หายไปไหนหมด ลูกค้ามา มา มา ลูกค้ามา ไม่เหมือนแต่ก่อน อดทนเอา ให้กำลังใจทุกคนแม่ค้า ให้มันเหมือนเดิม เราจะได้ขายกัน ทำมาหากินกันได้ เป็นเห็ดเผาะพี่น้อง แมงดาพี่น้อง แมงดา ปลาแห้งเนาะพี่น้องเนาะ ปลาแห้งเป็นมันมะพร้าวพี่น้อง มันเห็บ มันเป็นน้ำอ้อยพี่น้อง น้ำอ้อย เป็นมันเทียนเนาะพี่น้องเนาะ เป็นบกบก เป็นอีหลอกพี่น้อง อีหลอก อีหลอก ผักหวาน ปลาเนาะพี่น้อง ถุงละ 100 พี่น้อง เห็ดเผาะ นี่เป็นมัน ร้านนี้มันหลาย ไข่มดแดงเนาะพี่น้อง
เห็ดเผาะจ้า
เห็ดเผาะ เห็ดเผาะอ่อนๆ
อันนี้ของใหม่นะพี่
ของใหม่ ของใหม่เพิ่นว่า
แมลงมันเต่ามันของ
แมงวันมันหลายเนาะ มันหวาน
จ้า ผักหวาน 3 ถุง 50 รวมกับอีหลอกได้ อันนี้ 3 ถุง 100 จ้ะคุณพี่คะ
ครับผม
กระเทียม 3 ถุง 100 นะจ๊ะ
กระเทียมก็มี นี่เป็นบักเคาะ บักข้อพี่น้อง
อ่อนๆ
บักข้อเนาะพ่อเนาะ พอขายนี่บ่
ครับผม
โอ้ ขายดีบ่
ขายดี
เรื่อยๆ เนาะ
เอาไปเลยใช่ไหมครับ
เป็นหอยพี่น้อง อันนี้เพิ่นล้างยังดีเลยพี่น้อง พี่น้องอยากได้เด้อ ตลาดช่องจอมเด้อพี่น้องเด้อ ตลาดช่องจอม นี่เป็นเห็ดอะไรนี่
เห็ดผึ้ง เห็ดตับเต่า
เห็ดตับเต่าขึ้นอยู่ริมเถาย่านาง เพิ่นว่า หลายอย่างพี่น้อง แมงดา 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 หอยพี่น้อง เป็นหอยนา หอยหยังเฮานี่ล่ะ เป็นหอย ใครอยากได้เด้อพี่น้องเด้อ ในตลาดช่องจอม ตลาดช่องจอมตัวนี้ใกล้จะขึ้นมาคือเก่าแล้วพี่น้อง เริ่มคึกคักแล้ว คึกคักแน่แล้วพี่น้อง เป็นขี้ไต้อ้อยไฟ ผักหวานเห็ดเผาะเนาะพี่น้องเนาะ ครับ คลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวบรรณ์แน่ ครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
สาธุ สาธุ สบายสบายให้สาธุ
สวัสดี